ความสุขจากการไม่มีไม่เป็น สิ่งต่างๆภายนอกก็เป็นเพียงสิ่งที่อิงอาศัยเท่านั้น ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ แต่ถ้าเราทำที่พึ่งกับตัวเอง เข้าถึงแก่นแท้ของชีวิตนี้ เพียรเจริญสติอยู่เนืองๆทำที่พึ่งให้กับตัวเอง เพราะสิ่งนี้แหละที่จะเป็นสาระประโยชน์ที่สูงสุดของชีวิต เราจะเข้าถึงที่พึ่งที่แท้จริงของชีวิตได้ จะตายไม่ตายไม่ใช่สิ่งสำคัญแล้วนะเพราะว่าเข้าถึงสาระที่แท้จริงของชีวิตได้ การตายมันก็เป็นเพียงแค่การเคลื่อนนะจากภพหนึ่งสู่ภพหนึ่งเท่านั้น ถ้าเราเข้าถึงแก่นแท้เราจะพบว่าการตายก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลย เพราะแท้ที่จริงแล้วมันก็ตายอยู่ทุกขณะจิตอยู่แล้ว เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่มีปัญญารู้เท่าทันการทำงานของธรรมชาติเท่านั้นเอง มันก็จะน้อมไปเพื่อการปล่อยวาง สลัดคืนสิ่งต่างๆจากสิ่งที่ยึดที่หลงอยู่ ยึดมากหลงมากก็ทุกข์มาก ไม่ยึดไม่หลงมันก็ไม่ทุกข์ไปกับสิ่งต่างๆแต่ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ เมื่อเราเกิดปัญญารู้เท่าทันเนี่ยมันก็จะได้ไม่ไหลไปกับกระแสต่างๆของโลก สิ่งต่างๆก็เป็นเพียงแค่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้น น้อมไปเพื่อการปล่อยวาง ความสุขจากการมีจากการเป็นมันเป็นของชั่วคราวของปรุงแต่ง ของจริงมันไร้การปรุงแต่ง ไม่ต้องไปแสวงหาเลย ไม่ดิ้นรนไปกับกระแสต่างๆของโลก ซึ่งมันไม่มีที่สิ้นสุด เพียงแค่รู้สึกกายรู้สึกใจ จนสามารถปล่อยวางกายปล่อยวางใจ ก็จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิตได้ มันเป็นที่สุดของมนุษย์ทุกคนของสรรพสัตว์ทุกคน อยู่ที่ว่า จะเข้าถึงได้เมื่อไหร่ก็เท่านั้นเอง เข้าถึงได้มันก็ที่เหลือมันก็เป็นกำไรของชีวิต ไม่ต้องไป ทุกข์ร้อนกับกระแสของโลก มีความสุขจากภายใน ความร้อนร้อนต่างๆมันก็จะหายไป อยู่กับโลกได้ ก็ไม่ไปทุกข์ร้อนกับมัน เป็นเพียงแค่สิ่งอิงอาศัย เริ่มเข้ามาในฝ่ายของธรรมชาติ ที่พ้นจากการปรุงแต่ง ก็จะทำให้เราเกิดปัญญาญาณ ว่าสิ่งต่างๆก็เป็นเพียงสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา ที่สุดแล้วมันก็หาความเป็นสาระ ที่แท้จริงไม่ได้เลย